อยู่แล้วครับ กัดจุดน้ำรีแลกนะครับ สีชมพูนะครับ โอเค อย่างนี้น่าจะโดน ตามหลายไม้ กว่าจะโดนนะครับ กัดผิดกัดถูก ลุ้นใจหายใจคว่ำนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันจมน้ำ ใสสวยครับ ช่อนไซดันโล กัดจุดน้ำรีแลกสีฟ้านะครับ เป็นครับนะ โอเค ฝากด้วยครับผมยานิครับจุดน้ำรีแลกครับ สุดยอดครับ ไม่ต้องวัด ติดแล้วนะครับ ไม่ได้วัดเลย ช่อนสวยๆครับ เมื่อกี้ไม่ได้วัดนะครับ ติดเลยนะครับ ไปเลยครับกบยางที่ทอดครับ หยดน้ำลุยแหลกครับ สุดยอดครับ สวยๆครับ กัดจุดน้ำลุยแหลกสีดำนะครับ เต็มคำนะครับ ไปเลยครับกบยางที่ทอดครับ สุดยอดครับ นะครับ หมายแรกเลย ช่อนใช้สวยครับ กัดบนน้ำดูแหลกนะครับ สีฟ้านะครับ ครับ หนึ่งแต้มครับ กัดกบยางนิทวัฒน์นะครับ รุ่นหยดน้ำรีแลกสีฟ้านะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ต่อไป ช่อนแหวนนะครับ แต้มกัด กบยางนิทวัฒน์รุ่นเมดาสีดำนะครับ กัดหยดน้ำรีแลกนะครับ สีฟ้า เต็มสองเงี่ยงนะครับ ช่อนแหวนครับ ตัวเล็กๆกัดหยดน้ำรีแลกนะครับ สีฟ้านะครับ ตัวใหม่ กัดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ครับ กัดจุดน้ำรีแลกนะครับ สีฟ้านะครับ เต็มคำ จอนแวนครับ สวัสดีครับกบยางนิทัศน์ครับหยดน้ำรีแลกครับ สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ กัดกบยางในทอดรุ่นหยดน้ำรีแลกนะครับ สีฟ้า ท่านสวยๆครับ กัดหยดน้ำรีแลกสีฟ้าครับ กัดไม่ต้องส่งนะครับ ไม่ต้องส่งสายนะครับ กัดปุ๊บใส่ได้เลยนะครับ ช่อนแวนอีกแล้ว ช่อนแวนครับ กัดเต็มคำครับ หยดน้ำรีแลกครับ สีฟ้านะครับ สายพันกันอีกแล้ว พันกันตอน ปลากัดตอนสายพันกัน เข้ามาก่อนแล้วกัน กัดจุดน้ำรีแลกสีฟ้านะครับ เต็มคำนะครับ ช่อนสวยๆครับ กัดเต็มคำเลยครับ กัดกบยางดีทวัฒน์รุ่นหยดน้ำรีแลกนะครับ นะครับไม่ต้องส่งสายนะครับกัดวัดเลยนะครับ กัดกบยางนิทวัฒน์นะครับรุ่น หยดน้ำรีแลกสีส้มนะครับ ตัวเล็กๆก็เต็มคำนะครับกลืนลงคอ มาแล้วครับ <coughs> หนึ่งแต้ม ช่อนแวนนะครับกัด กบยางนะครับรุ่นลายพรางนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เต็มคำเลยนะครับฝากด้วยครับกบยางนะครับรุ่นลายพรางครับสุดยอดครับ หนึ่งแต้มครับช่อนแวน ใส่เล็กๆนะครับกัดจนน้ำรีแลก สีเลมอนนะครับ ช่อนสวยๆครับ ก็จุดน้ำรีแลกสีดำนะครับเป็นคำ โอ้โห ขายเลยครับกบยางนิทัศน์ครับอยู่น้ำดูแลครับ สุดยอดครับ มาทั้งถุงพลาสติกเลยครับ อืม นี่ครับ กัดกบยางนิทัศน์ ช่อนสวยๆครับ รุ่นหยดน้ำลุยแหลกนะครับสีฟ้า บอดี้ทรงใหม่นะครับบอดี้ใหม่นะครับ ฝากด้วยครับกบยางนิทัศน์ครับสุดยอดครับ ไม่ได้วัดเลยครับ กัดปุ๊บลากเลย หนึ่งแต้มครับ ท่านไซส์เล็กๆนะครับกัดกบยางดีทอดรุ่น ลายพรางนะครับ เรียบร้อยนะครับช่อนตัวแรกเช้านี้ ช่อนไซส์สวยครับ ก็จุดน้ำลุยแหลกนะครับ สีเลมอนนะครับตัวนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ช่อน สวยๆนะครับ วิ่งกัด น้ำลุยแหลกนะครับ สีดำ เต็มคำเลยนะครับ ช่อนสวยๆครับ ไซส์ ลันโลครับผม กัดจุดน้ำลุยแหลกนะครับ สีดำ เต็มคำนะครับ เรียบร้อยครับ ช่อนตัวแรกของเช้านี้ครับ จีขึ้นฝั่งหญ้านะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ถ้ามีตัวแถวนั้นก็ สัญชาตญาณมันจะวิ่งชาร์จทันทีนะครับ ช่อนสวยๆครับ กัดกบยางนะครับ รุ่นหยดน้ำมือแหลกนะครับ สีดำนะครับ เต็มคำนะครับ
เครื่องซักผ้าเก่าเรารับซื้อครับจะเป็นทีวีเก่าพัดลมเก่าคอมพิวเตอร์เก่าเรารับซื้อครับจะเป็นประตูอันลอยเก่าล้อแม็กเก่าแบตเตอรี่เก่าทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมเก่าลวดเก่าเรารับซื้อนะครับสายไฟเก่าเครื่องจักรเก่าเครื่องยนต์เก่ากระดาษขวดเรารับซื้อนะครับปั๊มน้ำเก่าปั๊มลมเก่ามอเตอร์เก่าเครื่องไฟฟ้าเก่า
ใหญ่มากนะ หมายแรกครับ กัดเต็มๆนะครับหยดน้ำดูแลสีดำนะครับ ใบกบยางนิทวัฒน์นะครับ ปลาไปไหนหมดเนี่ย
ตัวหนึ่งเลย หาไปก็ไม่มีกบหรอก
อืม
ต้องรอ พี่มีแกะมีกบไม้มั้งไหม
กินแล้ว นี่ไงโดนแล้ว แต้ม
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
ช่อนคลองครับ
ปลามันขึ้นแล้ว
ไซส์สวยครับ กัดกบยางนิทัศน์รุ่นหยดน้ำรีแลกนะครับสีดำนะครับ ฝากด้วยครับกบยางนิทัศน์ครับหยดน้ำรีแลกครับ สุดยอดครับ
Ona albo ja, ona albo ja, no która, która z nas traci tutaj z tobą swój najlepszy czas? Ona albo ja, no która, która z nas? Bądź facetem raz i już nie bujaj nas. Ona albo ja, ona albo ja, no która, która z nas traci tutaj z tobą swój najlepszy czas? Ona albo ja, no która, która z nas? Bądź facetem raz i już nie bujaj nas. Ona albo ja, ona albo ja, ona albo, ona albo, ona, ona, ona.